การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สามัคคีปรองดองคุ้มครองประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของความเร้นลับพิสดารและตำนานความเชื่อกับบันทึกลึกลับ
ไขปริศนาเส้นทางวิญญาณกลางป่าช้า ปรากฏการณ์ลึกลับ กระดูกผีบอก
คุณผู้ชมครับพิธีล้างป่าช้าว่ากันว่าเป็นพิธีแห่งสามโลก หนึ่งคือโลกของเซียนเรือเทพ สองคือโลกของมนุษย์ และสามคือโลกของวิญญาณครับ ดังนั้นในการล้างป่าช้าไม่ว่าที่ใดเนี่ยมักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไร้คำอธิบายลึกลับขึ้นเสมอ แต่ในการล้างป่าช้าที่จังหวัดชลบุรีได้มีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นชนิดที่เกี่ยวโยงกับคนถึงสามจังหวัด ปรากฏการณ์ลึกลับกระดูกผีบอกช่วงหน้านะครับกับบันทึกลึกลับ
ร่วมสนับสนุนโดย เนสกาแฟกระป๋อง บันทึกทั่วไทยกับ Toyota Hilux Vigo Champ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันศุกร์ต้นเดือนแบบนี้นะครับเหมาะจริงๆเลยที่เราจะไปดูความมหัศจรรย์ของนกว่าเจ้าของฉายาลีลารักในป่าใหญ่ครับ
Toyota Hilux Vigo Champ พาผมเดินทางจากกรุงเทพเป็นเวลาเกือบ ห้า ชั่วโมง ระยะทาง สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี สถานที่อนุรักษ์และขยายพันธุ์นกว่าคืนสู่ป่าของไทยครับ ทางธรรมชาติแทบไม่มีให้เห็นแล้วล่ะครับ แต่กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้ พยายามจำลองบรรยากาศให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด และก็ดูเหมือนว่าเจ้านกว่าจะมีความสุขดีนะครับ เพราะเมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ประมาณเดือนมีนาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี มันก็จะแสดงลีลารักออกมาเพื่อขยายพงดำรงพันธุ์ของนกว่าต่อไปครับ หากเจ้าตัวผู้สยายปีกลีลาดีเป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปก็เป็นของนกว่าเพศเมียที่จะคอยกกไข่และจะดูแลนกว่าน้อยที่เกิดมาเป็นเวลาหนึ่งปี ก่อนที่จะแยกย้ายไปใช้ชีวิตในป่าใหญ่ต่อไปครับ
นกว่าคือหนึ่งในสัตว์ป่าอีกหลายๆชนิดของไทยนะครับที่แทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากให้ลีลาภาษารักของนกว่าอยู่คู่กับป่าของไทยต่อไป เพียงแค่เราหยุดทำลายป่า เท่านี้ก็สามารถช่วยชีวิตของนกว่าไว้ได้แล้วล่ะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บันทึกลึกลับ
เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาที่สุสานเก็บศพไร้ญาติของมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้จัดให้มีพิธีล้างป่าช้าขึ้นครับและเป็นการล้างป่าช้าที่ทำให้คุณสิริณัฐได้พบกับคุณสร้อยสังวานเพื่อนรักที่ห่างหายกันไปกว่า สิบแปด ปี การพบกันครั้งนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศครับเพราะมันเป็นการพบกันระหว่างคนกับผีเป็นเหตุการณ์เหลือเชื่อที่เราจะนำมาบันทึกไว้ในวันนี้กับปรากฏการณ์ลึกลับกระดูกผีบอก
เป็นไปได้หรือไม่ที่ความฝันจะนำมาสู่ความจริงที่เหลือเชื่อ พาคนเป็นๆมาอยู่ท่ามกลางสุสานและโครงกระดูกเพื่อค้นหาร่างคนตาย
เขาฝันว่าให้เขามาล้างป่าช้าที่นี่เพราะเขาอยู่ที่นี่เขาก็ตกใจครับว่าความฝันเขาเนี่ยมันจริงครับก็เลย แจ้งให้กับทางเซ็งซือทราบแล้วก็แจ้งทางบ้านเขาติดต่อญาติ ว่าจะมารับศพไปบำเพ็ญกุศลหรือว่าจะให้เซ็งซือ ทำพิธีที่นี่
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ คือเป้าหมายแรกในการแกะรอยเส้นทางฝันเพื่อค้นหาความจริง เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ที่นี่ได้ประกอบพิธีล้างป่าช้าเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณไร้ญาติ
ศพต่างๆที่เก็บมาเนี่ยทั้งหมดเลยจะเป็นศพที่ไร้ญาติขาดมิตรนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ไม่มีเจ้าภาพหรือไม่มีสปอนเซอร์ที่จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ไม่ทันที่เราจะเริ่มต้นค้นหาเบาะแส ปรากฏการณ์ลึกลับกลางป่าช้าก็อุบัติขึ้นท้าทายสายตาผู้มาร่วมพิธีนับพันคน กับการค้นพบร่างที่ถูกเรียกขานกันว่า อาจารย์ทอง
เราก็จะเรียกว่าอาจารย์ทองนะครับอาจารย์ทองก็หมายถึงว่าผู้ที่เสียชีวิตแล้วศพไม่เน่านะก็หนังหนังอะไรพวกนี้อยู่ครบเพียงแต่ศพเหี่ยวยุบไปเหมือนมัมมี่เฉยๆนะไม่ต้องมาเพิ่มขั้นตอนให้เรานะครับครับขอบคุณมากนะครับ
สวยจัง
ความแปลกกลางป่าช้าต่อหน้าต่อตาผู้เข้าร่วมพิธียังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะอีกไม่กี่นาทีต่อมาร่างทารกที่ไม่ยอมเน่าสลายก็เผยกายให้เห็นอยู่ในหลุม
เอากีโอมาหน่อยสิ
อาจารย์ทองและกุมารทองที่พบ หลายคนที่คุ้นเคยกับพิธีล้างป่าช้าอาจพบเห็นจนชินตา แต่สิ่งที่ทำให้การล้างป่าช้าครั้งนี้สร้างความตื่นตะลึงไปทั้งประเทศ ก็เพราะว่าคุณสิริณัฐหรือน้องเอที่อาศัยอยู่ในจังหวัดระยอง เกิดฝันประหลาดจนเกือบจะล้มเลิกความตั้งใจในการมาร่วมพิธีล้างป่าช้าในครั้งนี้
เอเนี่ย ได้มาพูดคุยในช่วงเช้าก่อนที่ไปร่วมงานว่าเมื่อคืนนี้ฝันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับทำท่าไม่อยากจะมา
ก็ฝันบอกว่าพากลับบ้านหน่อยพาขึ้นรถโดยสารกลับหนูก็กลัวทำไมจะต้องในรถมีหนูคนเดียวเองจะพาหนูไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่จะเป็นเพียงความฝันที่นำมาสู่ความหวาดกลัว
คะ เราจะไปไหนกันนะคะ
แต่ในฝันยังทำให้น้องเอ
คุณคะขอโทษนะคะตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ได้พบกับคุณสร้อยสังวาน เพื่อนสนิทที่หายไปจากชีวิตเธอเป็นเวลากว่า สิบแปด ปี
ไปช่วยฉัน ไปที่ไหนอะคะช่วยอะไรนี่ฉันงงไปหมดแล้วนะคุณจะไปไหนเนี่ย ช่วยฉันด้วย ไปช่วยฉันคุณคะ ช่วยฉันด้วย
แต่หนูฝันเห็นรถรถบัสโดยสารน่ะแต่หนูไม่ทราบว่าเกิดเหตุเพราะอะไรอะไรเป็นยังไงหนูไม่รู้จริงๆไม่ทราบเพราะไม่เจอกันสิบแปดปีแล้วอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เรียนมต้นที่โคราชแล้วก็ หนูไปเรียนมปลาย เออหนูไปเรียนมต้นที่โคราชแล้วไปเรียนต่อที่เชียงใหม่แล้วกลับมาก็ไม่เจอเพื่อนแล้ว
อ้าวนุชเดินให้มันไวหน่อยดิสิแม่ทำอีดออดอีดออดอยู่ได้
นะฉันไม่อยากไปแล้ววันเนี้ย
เอ๊ะมันเป็นอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย
ไม่เอาอะเมื่อคืนฉันฝันเห็นเพื่อนฉันน่ะไม่ได้เจอกันตั้งสิบแปดปีแล้วนะนะมันฝันให้ฉันไปช่วยมันน่ะมันอึดอัดอะ
นี่ ฉันถามจริงๆเธอนุช
โอ้ย
แกเนี่ยคิดมากไปหรือเปล่าจนเก็บไปฝันเป็นเรื่องเป็นราวมันไม่มีอะไรหรอกฉันว่า
ไม่เอา ไม่อยากไป
ไปเธอเขาคออยู่แกเชื่อฉันสิไป ไป
นะหนูไม่อยากไป
ไป นะไปไหนไปทำบุญด้วยกันไปเถอะโอ้
ตอนแรกหนูว่าจะไม่มาหนูบอกพี่ผู้ชายว่าพี่คะหนูมีลางสังหรณ์ว่ามันจะต้องมีเรื่องแน่เลยอะหนูต้องเจออะไรแน่เลยหนูไม่อยากไปเลยวันเนี้ย
นะ นะเหมือนมีใครแอบมองฉันเลยอะฉันรู้สึกแปลกๆอะ
บ้าหนูนุช แกน่ะคิดมากไปหรือเปล่าฉันเห็นมีแต่คนเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยล้างป่าช้ากันทั้งนั้นใครเขาจะมามองแกนะเฮ้ย
ถ้านาไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้
อ่ะ อ่ะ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  ฉันเชื่อแกก็ได้ไป ไป
นะรอฉันด้วยสิ
คือแบบถ้าฝันงี้มันเป็นลางไม่ดีหนูคิดว่ามันต้องไม่ดีแน่เลยหนูไม่ไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมีคนมาพาไปงี้แสดงว่าไปไม่ดีแน่เลยอะไรเงี้ย บอกว่าพาไปหน่อยกลับบ้านไม่ได้หนูก็เลยมา
ฝันครั้งแรกกลัวแต่ฝันครั้งที่สองเธอเริ่มมีความกล้า เพราะเชื่อว่าสร้อยสังวานเพื่อนสนิทของเธอ ต้องการให้ค้นหาร่างเพื่อพาออกจากป่าช้าแห่งนี้
มันเป็นไปไม่ได้เลยครับจะบอกให้เป็นไปไม่ได้เพราะขนาดผมเป็นเป็นนายทะเบียนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าใครเพราะว่าที่หลุมศพจะไม่ได้จารึกชื่อว่าหลุมเนี่ยของใครมีเฉพาะหมายเลข
ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะที่นี่คือสุสานศพไร้ญาติ และไม่มีทางเป็นความจริงเนื่องจากร่างในหลุมส่วนใหญ่จะหลงเหลือเพียงซากกระดูกเท่านั้น แต่ความคิดดังกล่าวกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น เมื่อการล้างป่าช้าดำเนินมาถึงหลุมที่หกร้อยสี่
เนื่องจากในกระเป๋าเขานะครับจะมีบัตรประชาชน แล้วก็เป็นบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าครับที่อยู่ในกระเป๋า เพื่อนวันนั้นมีเพื่อนเขา มาร่วมล้างป่าช้าในนี้ด้วยบอกว่าให้มาดูซิว่าใช่เพื่อนหรือเปล่ามี บัตรเป็นคนโคราชครับ เขาก็เลยมาดู
เฮ้ยแกในความฝันนะมันเหมือนเพื่อนฉัน
เจ้าหน้าที่และเพื่อนที่รู้เรื่องความฝันรีบวิ่งนำบัตรต่างๆที่พบจากหลุมที่หกร้อยสี่มาให้คุณสิริณัฐดูทันที
พวกหัวกะโหลกอะไรเงี้ยเยอะปะ
โอ้โหอย่าให้พูดเลยเห็นจนเครียดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นั่นไงนั่นไงฉันว่าแล้วเชียวฉันว่านะแกเห็นพวกโครงกระดูกพวกหัวกะโหลกอะไรเงี้ยจนแบบเอาเก็บไปฝัน
อืม
แล้วก็ เฮ้ยแต่ฉันว่านะ แกคิดมากไปว่ะ ที่แกบอกว่าสิบแปดปีที่ไม่เจอเพื่อนอ่ะอันนี้จริงปะวะ
จริง
เห็นแกบอกว่าสิบแปดปีเนี่ย แกยังจำหน้าเพื่อนแกได้อีกเหรอวะ
อืม ไม่รู้ล่ะจำได้ไม่ได้แต่มันมาเข้าฝันฉันอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้งแปดปีหน้ามันก็ต้องเปลี่ยนแล้วดิ
ฉันไม่ได้คิดมากแกเชื่อฉันเถอะฉันฝันจริงๆ
เฮ้ยใช่
อะไร
ใช่ ด้วยนี่ไอ้สร้อยไอ้สร้อยนะมันเป็นไปได้ยังไงวันเนี้ย
อะไร
นี่แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยนะที่แกฝันเนี่ยแสดงว่าเพื่อนแกเนี่ยมันอยากจะให้แกไปช่วยมันจริงๆด้วยนี่ไม่เชื่อแกดูนี่สินี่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 
ไหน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 ดูหน่อย
บัตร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 ของมันนี่เห็นไหมแกเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
อุ้ยแก มันใช่เพื่อนแกหรือเปล่าวะจังหวัดเดียวกันเลยอะ เหมือนที่แกฝันหรือเปล่าอะแกลองดูรูปดิมีรูปด้วยอะใช่เพื่อนแกไหมอะ
ใช่ใช่เลยอ่ะใช่เลยสร้อยเลยเนี่ย บอกแล้วว่าฉันไม่ได้ฝันน่ะมันเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ขนลุกอะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
หนูเลยวิ่งมาดูบัตร ใช่บัตรอ้าวใช่จริงด้วยเพื่อนหนูบ้านอยู่ใกล้ใกล้ๆไม่ไกลกันเท่าไหร่ ก็เลย ผู้หญิง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ความฝันนำคุณสิริณัฐหรือน้องเอมาพบกับเพื่อนสนิทที่เหลือเพียงโครงกระดูกได้จริงๆยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถสืบหาสาเหตุของการกลายสภาพเป็นศพไร้ญาติของเธอได้อีกด้วย
นะครับ
รู้ไหมครับลูกสาวเสีย
รู้อยู่
รู้อยู่
ครับ
แล้วมีทางโรงพยาบาลอะไรติดต่อไหมครับ
มันไม่มีเงินมามันก็รุดขึ้นเนี่ย
รู้นานยังครับ
มันนานเติบแล้ว
รู้กี่ปีแล้วครับ
คือปีแรกมาแล้วมันตายก็